สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน มาจ้ะ วันนี้จอยจะมารีวิวจ้ะ รีวิวของนะ อาหารแห้งจ้ะ หนังไก่ทอด แล้วก็กล้วยฉาบทอดแบบม้วนจ้ะนะ จอยก็สั่งพี่เขาตั้งแต่วันศุกร์แล้วจ้ะนะ สั่งตั้งแต่วันศุกร์ก็เพิ่งมาถึงวันจันทร์เนาะ นั่นแหละ เดี๋ยวจอยจะให้ดูจ้ะว่าเป็นยังไง จอยสั่งหนังไก่ทอดมา 10 ห่อจ้ะ ห่อละ 2 ปอนด์ แล้วก็กล้วยไอ้นี่จ้ะ กล้วย เขาเรียกกล้วยฉาบแบบม้วนอะ อันเนี้ยถุงละ 2 ปอนด์เหมือนกันจ้ะนะ แพ็คสวยงามมากจ้ะ พี่นิด แล้วเขาชื่อพี่นิดจ้ะ รู้จักกันมานานแล้วจ้ะ พี่นิดก็อยู่อังกฤษนี่แหละจ้ะนะ พี่นิดก็จะนำมาขายจ้ะนะ นำมาขาย สั่งมาจากเมืองไทยนะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ อันนี้ถุงละ 2 ปอนด์คุ้มนะเพื่อนๆนะ ถุงละ 2 ปอนด์คุ้มมากๆเลยจ้ะ เพราะว่าจอยสั่งกับแกใน Facebook จ้ะนะ จอยเป็นเพื่อนใน Facebook บางทีแกก็ลงในหน้าเพจ ในหน้าเฟซแกขาย หรือกลุ่มผู้หญิงไทยในอังกฤษ กลุ่มขายของในอังกฤษเนี่ยจ้ะ เดี๋ยวจอยจะเขียนชื่อพี่เขาในนี้เนาะ เผื่อมีเพื่อนๆที่อยู่อังกฤษสนใจอยากจะสั่งทานอะไรประมาณเนี้ยเนาะ เนี่ยจ้ะ นะ ของพี่นิด เจ๊นิดจ้ะ หนังไก่ทอด จอยก็สั่งมาเยอะ สั่งมาเยอะจ้ะ เพราะว่าจอยก็อุดหนุนพี่เขาบ่อยจ้ะนะ โอนเงินให้พ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยด้วยอย่างเงี้ยจ้ะนะ เป็นเพื่อนกันในเฟซมานานแล้วจ้ะ คุ้มอะเพื่อนๆ เนี่ย คุ้มมาก คุณยายหลานเขามารับ เสียงเขาคุยกัน ต้องคุยกับคุณยายดังๆ เพราะคุณยายหูไม่ดีจ้ะนะ นี่จ้ะ นะ เป็นแบบนี้นะ อย่างเงี้ย ย่าชอบจ้ะ ย่ากับน้องไม้น้องแอนชอบนะ แพ็คดีจ้ะนะ แพ็คดี เนี่ย กล้วยฉาบกล้วยม้วนเนี่ยแหละจ้ะ เพื่อนๆก็อยากเห็นในกล่องใช่ไหม นี่จ้ะ อยากกินอะไรก็ได้กินหมดจ้ะนะ ถึงอยู่อังกฤษก็ได้กินจ้ะ ถึงอยู่อังกฤษก็ได้กิน เพราะว่าพี่แกแบบว่าเหมือนกับ เขาเรียกอะไรสักอย่างนี่แหละ เกี่ยวกับการสั่งของมาจากเมืองไทยอะจ้ะนะ เนี่ย เจ็ด อันนี้เจ็ดถุง นี่ ทีแรกแกจะเอา 10 ถุงจ้ะ พอดีมันหมดเนาะ ก็เหลือแค่เจ็ดถุงจ้ะ ก็ประมาณนี้จ้ะ อ๋อ อันนี้ที่จอยตัดไปมันขาด ที่ออกจากกล่องนั่นแหละจ้ะ จอยจะชิม ย่าไม่กินนะ แอนดี้ไม่กิน <laughs> แบบเนี้ยนะ ย่าไม่กิน แอนดี้ไม่กิน กรอบจ้ะ มันเก็บได้นานเพื่อนๆ อันนี้กล้วย ย่าเนี่ยจะชอบกล้วยมาก ชอบกินกล้วย แกะให้ดู เสียงกรอบ จอยชอบ อย่างเงี้ย อร่อยจ้ะ หนังไก่ก็อร่อยนะเพื่อน เอาไปกินกับส้มตำอะไรประมาณเนี้ยเนาะ แต่เนี่ยจะอร่อยกว่าจ้ะ เนี่ย ปิดไว้ก่อน มันไม่หวาน หอมจ้ะ หนังไก่ก็รสดั้งเดิมจ้ะ เดี๋ยวจอยจะเขียนชื่อเฟซพี่เขาอะนะ ไว้ในคลิปนะเพื่อนๆนะ ถ้าใครอยู่อังกฤษก็สามารถติดต่อสอบถามได้ แต่ที่เมืองไทยนี่สงสัยจอยคิดว่าพี่สาวของพี่นิดก็อาจจะส่งขายเหมือนกันจ้ะ จอยก็ไม่แน่ใจเนาะ แต่ส่วนใหญ่จอยจะรู้ว่าแกขายที่เนี่ยจ้ะ เพราะแกเป็นเพื่อนในเฟซไง แกก็จะกระหน่ำโพสต์ขายอะไร มีอะไรขายแกก็จะโพสต์คงโพสต์ขายเนาะ ดู คุ้มเพื่อนๆ คุ้ม กินไปเถอะจ้ะ ทำงานมาเหนื่อยๆก็กิน เราไม่ได้กินวันเดียวหมดนะเพื่อนๆนะ ไม่ได้ว่ากินวันเดียวหมดนะ รู้อยู่มันอ้วน แต่ว่าก็มันก็คงจะอยู่ได้หลายอาทิตย์อะนะ เพราะแล้วอย่างจอยไม่ได้กินคนเดียว นึกภาพออกไหม น้องแอนน้องไมค์เขากินด้วย จอยก็สั่งจองหนังไก่แบบถุงใหญ่อะจ้ะนะถุงใหญ่ก็ถุงละ10 ปอนด์ถุงใหญ่หน่อย นะ จอยก็สั่งพี่เขาไว้ จองเขาไว้สองถุง เพราะช่วงเนี้ย มันเข้ากับหน้าไอ้นี่ไง หน้าร้อนจ้ะ เหมือนพวกอย่างนี้เหมือนกันของแห้งแบบเนี้ยนะ ใครอยู่อังกฤษสนใจ ก็สั่งพี่เขาได้นะ เขาเขียนชื่อ เขาลงใน Facebook อ่ะเดี๋ยวก็ขึ้นมาเองอะจ้ะนะ เดี๋ยวจอยจะเขียนชื่อเป็นในนี้ไว้ให้ ชื่อพี่เขาไว้ในคลิป โอ้ยเนาะพูดกลับไปกลับมาเพื่อนๆเลย นั่นแหละ เดี๋ยวจอยก็จะเขียนชื่อพี่เขา ไว้ในคลิปนี้ เพื่อนๆท่านใดท่านใดนะที่อยู่ในอังกฤษ สามารถสั่งแกได้จ้ะนะ แกก็คงจะถ้าแกอยู่นี่แกก็จะส่งภายในอังกฤษแหละแต่โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะ